สเปซว่ะ ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยอีกสองคนเอ้ยนี่ ครับ สวย โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับผม ผมอยู่ที่ Heroic 50 ดาวนะครับผม rank 4v4 จัดอันดับนะครับผม ผมคิดว่าตาต่อไปก็น่าจะเป็นตาสุดท้ายที่ผมจะขึ้น Master นะครับผม นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตาสุดท้ายนะคงจะไม่มีดาวอาถรรพ์อะไรหรอกมั้ง นะครับ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะถึง 3,000 sub ละไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไปละกัน โอเคมาละเฮ้ยทีมเรามี Master หนึ่งคนว่า อย่างสวยเลย
มาเตอร์เลยเหรอ
Master หนึ่งคนว่าน่าจะแบกเราได้นะ
ไม่ไหวหรอก
เอามา28นะครับผม
มาเตอร์เลยเหรอไม่ไหวนะ
โอ้โหทีมเขา Master 3คนแต่ว่ามี rank Plat ว่ะ มาได้ไงวะ
มาเตอร์
งง
มาเตอร์
มีเพื่อนมากองไฟว่ะสวยเลย อย่างนี้โอเลออนเราจะได้ทำงานนะครับผม ไฟนันหมดจังโอเคหมดละ มาเลยดีกว่าเอ้ยมาเลยดีกว่าเอ้ยพูดอะไรวะ เฮ้ยเอ้ามาไวจังเขาว่ามานี่เลย อุ้ยเขาน่าจะยิงหัวด้วยนะ ทีมเขา Master นะต้องระวังให้ดี ทุกคนผมเด้งออกว่ะ โคตรไอ้นี่เลย ต้องรีบเข้าใหม่นะ น่าจะเป็นเพราะโปรแกรมอัดคลิปนี่แหละเด้งออกเลยว่ะ เพื่อนจะด่าว่าเราโยนเกมไหมวะ อี จะว่าเราโยนเกมไหมเนี่ย โอ้โหต้องขอโทษเพื่อนจริงๆนะครับผมตานี้นะ ถ้าแพ้ก็เป็นความผิดของผมแล้วกัน
ที่ไหนก็เป็นไม่เลย
มันตาที่สองเลยนี่หว่าผมดาว เฮ้ยนี่ไงเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยเรามาละเรามาละ เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เพื่อนสวยเพื่อนยังชุบว่ะนึกว่าเพื่อนจะไม่ชุบละ นึกว่าเพื่อนจะทิ้งเราตายไปแล้ว ยังดีนะเพื่อนยังมาชุบอยู่ มาครับผมต้องขอโทษเพื่อนจริงๆนะเมื่อกี้หลุดเด้งไป อยู่ไหนตัวสุดท้ายอ๋อบนบ้านหลังนั้น โอเคกำลังไปเลยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ไหน ไหนไหน วันนี้วะ ยังไงก็ต้องลงมาแหละมา ยังไงตัวสุดท้ายสวย2-0ครับ เพื่อนแบกจริงๆเพราะว่าผมโยนเกมนะตาแรก
ยิงหัว
ทุกคนก็น่าจะได้เห็นอยู่นะ มาขอเอาเป็น ซื้อเกาะมาแล้วกันนะครับผม
แมลงใช่ไหมนะ
เพื่อนเปิดไมค์ด้วยเพื่อนน่าจะด่าผมหรือเปล่านะ
ขอบคุณนะ
ผมไม่ได้ยินนะผมไม่ได้ยินเสียงนะ ขออนุญาตปิดหูฟังเลยแล้วกันนะครับผม
เงิน
ผมคิดว่าเพื่อนน่าจะด่าผมนะ ออกทำว่าเขาน่าจะว่านะ มาครับผม นี่ไง นี่ยิงไปครับผมต่อไปเขาไปข้างบนนะเพื่อน เขาไม่ได้ยินกันเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้ยินนะ ใจเย็นนะครับทุกคน เพื่อนเราไปคนเดียวได้ป่ะเบอร์หนึ่ง มีใครชาร์จไอ้ดอกวะขออนุญาตมาชาร์จเอ้ยนี่ไง เอ้ยสองควงโอ้ยไม่ทัน โอ้โหผมไม่ทันว่ะ อุ้ยผมดาว เพื่อนชุบได้หรือเปล่าวะ
First blood.
ไม่ทันจริง เพื่อนมาชุบว่ะ สวย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
พันยาเลยพันยาอย่างด่วนพันยาอย่างด่วน ก่อนจะตายครับผมโอเค น่าจะได้อยู่นะ อยู่ไหนอ่ะ พันยาใหญ่ไปเลยแล้วกันนะ จำเป็น อยู่กับเพื่อนเพื่อนยิงดาว
Double kill.
อยู่ไหนวะ เพื่อนเราดาวนี่ ไม่รู้อ่ะไม่เห็น ไหนวะ อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ข้างหลังผมก็มี ทำไงเนี่ยสเปซว่ะ ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยอีกสองคนเอ้ยนี่ไง ครับ สวย นึกว่าจะไม่ไหวทุกคนเมื่อกี้กด skill โอเลออนไม่ติดด้วยนะ ยังดีที่กลับมาได้นะทุกคนนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว3-0นะทุกคน ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะชนะนะทุกคนหรือว่าไม่นั้นก็โดนพลิกนะ ไม่น่าจะโดนพลิกหรอกมั้ง อย่าพูดให้เป็นลางเซ่ โอ้ผมเสียดายตั้งแต่เกมแรกผมเด้งนี่แหละทุกคนนะ อยู่ไหนอยู่ไหน เขาน่าจะเล่น safe อยู่นะ เพราะว่าเขาเหลืออีกเกมเดียวถ้าเขาแพ้ก็แพ้ไปเลยนะ ผมนี่ยังมีโอกาสอยู่นะทุกคน ยังไม่ได้ยินเสียงเกมนะทุกคนจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าผมเล่นอะไรก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะเอ้ยไงเขามาด้านนี้ เห็นนะผมเห็นนะ ผมเห็นนะถึงผมไม่ได้ใส่หูฟังก็เถอะ นั่นไง นี่ไงทุกคน ผมเห็นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะแต่ว่าไม่มีปืนไกลไง รู้หมดเห็นหมดนะ ถึงไม่ได้ยินก็เถอะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงวิ่งมาละ เพื่อนอยู่นี่เพื่อน นี่ไง นี่เพื่อนสวยดาว
First blood.
ไหนไหนต่อ เดี๋ยวเพื่อนเบอร์หนึ่งว่ะ รีบไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะอยู่นี่ไงอยู่กับเบอร์สี่มีเท้า นี่ไง เจ็บนะ เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้ทุกคนชิบหาย นี่ไงดาวอยู่ อยู่ไหนอยู่ไหนตัวหนึ่ง สวยชนะทุกคน 4-0 เลยว่าโคตรชิวแต่ว่าไม่ชิวนะเพื่อนแบก โอเคนี่ครับผมชมหน้าคนแบกของเรา นี่ไงอย่างเท่อย่างตึงนะทุกคน นี่ครับผมขึ้น Master แล้วโอ้โห Heroic นี่ไง Master นะครับผม51ดาว EP สุดท้ายและเป็นเกมสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะเล่น 4v4 นะ นี่ครับผมซีซั่นที่7นะครับผมที่ขึ้น Master และที่ขึ้น Heroic นะครับผม ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะถึง 3,000 sub ละไปแล้วครับผมบ๊ายบาย